เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Mitsubishi อัลติม่าคันนี้ก็ยกระบบแอร์นะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Mitsubishi อัลติม่านะคะ คันนี้ก็เลือกเติมน้ำยาแอร์เชียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็ลงมาได้ที่ 10 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกนะคะ อยู่ที่ 37 องศานะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังเร่งประกอบภายในอยู่นะคะ คันนี้นะคะก็จะมีเปลี่ยนคอมแอร์ให้ใหม่นะคะ ตัวคอมแอร์ก็เลือกใช้เดนโซนะคะ ตัวของเก่านะคะจะมีเสียงดังนะคะ คอมทำงานนะคะ สายน้ำยาแอร์ที่ออกจากคอมเข้าแผงก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เส้นนี้นะคะที่ออกจากคอมเข้าแผงนะคะ แผงแอร์เปลี่ยนใหม่เพิ่มขนาดที่หนาขึ้นนะคะ สายที่ออกจากแผงแอร์นะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ ตัวสายก็จัดการเก็บให้เรียบร้อยนะคะ สายที่ออกจากแผงนะคะ ก็จะเข้า dryer นะคะ แล้วก็ตัว dryer ที่อยู่ข้างหม้อแบตนะคะ ก็ย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะได้บำรุงการรักษานะคะ เติมน้ำยาแอร์ให้เต็มระบบนะคะ ตัวสวิตช์ pressure ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ สายที่ออกจาก dryer เข้าตู้ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ก็ทำหัวจับใหม่ให้นะคะ เป็น R134A ทั้งฝั่งด้าน low แล้วก็ด้าน high นะคะ สายน้ำยาแอร์นะคะ ก็เลือกใช้ของ Bridgestone นะคะ พัดลมของเก่านะคะ วันนี้ยังทำงานได้ปกตินะคะ วันนี้พัดลมยังทำงานได้ปกติทั้ง2ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง test ให้ดูนะคะ ปิดแอร์นะคะ พัดลมหยุดค่ะ เปิดแอร์พัดลมทำงานนะคะ วันนี้พัดลมทำงานปกติทั้ง2ตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะลองปิดเปิดแอร์นะคะ ปิดแอร์นะคะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์นะคะ เสียงเครื่องยนต์ก็ทำงานได้ปกตินิ่งนะคะ ไม่มีกระตุกนะคะ ไม่ได้ เสียงไม่ได้เครื่องไม่ได้สั่นนะคะ ปิดนะคะ เปิดค่ะ เสียงเครื่องยนต์ปกตินะคะ น้ำทิ้งแอร์หยดนอกรถปกตินะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิในภายในรถนะคะ ก็ลงมาได้ดีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ลงมาได้ที่ 9 องศานะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมอยู่ที่ speed 3 นะคะ เดี๋ยวเราลอง test speed พัดลมดูนะคะ พัดลมทำงานครบทุก speed นะคะ คันนี้นะคะก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้นะคะ Expansion Valve ใหม่นะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 293879 นะคะ หรือ 293,879 กิโลเมตรนะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝานะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ รถ Mitsubishi อัลติม่านะคะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ คันนี้นะคะพื้นฐานแล้วเป็นระบบ R134A นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีการเปลี่ยนคอมแอร์มาใหม่นะคะ แล้วก็ฝาจับฝาด้านบนตรงนี้นะคะ หัวจับนะคะเป็น R12 นะคะ ตรงคอมแอร์ก็จะมีคราบน้ำมันชื้นๆอยู่นะคะ ข้อต่อตรงแผงแอร์ตรงนี้นะคะ ก็มีคราบรั่วซึมนะคะ แผงแอร์ก็มีคราบรั่วซึมนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตัว dryer ตัวนี้นะคะ โดยปกติแล้วเราจะต้องแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ ข้อต่อตรงนี้นะคะ ก็เป็นคราบน้ำมันนะคะ ภายในระบบของคันนี้นะคะ มีความเสียหายค่อนข้างเยอะนะคะ จุดรั่วค่อนข้างหลายจุดเลยนะคะ อย่างเช่นแป๊บตรงนี้นะคะ ก็มีการเชื่อมมาแล้วนะคะ นี่นะคะ มีการเชื่อมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะติดเครื่องแล้วก็ฟังเสียงคอมแอร์กันนะคะ ติดเครื่องค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์นะคะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์นะคะ คอมแอร์มีเสียงดังชัดเจนนะคะ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์นะคะ คอมเงียบ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์คอมมีเสียงดังนะคะ ปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์พัดลมทำงานทั้งสองตัวนะคะ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์พัดลมหยุดนะคะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์พัดลมทำงานนะคะ ระบบไฟปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะต้องจัดการทำระบบใหม่ทั้งหมดนะคะ ทำระบบให้เป็น R134A ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ ต้องทำให้ความเย็นกลับมาสู้แดดให้ได้นะคะ เสียงเครื่องยนต์ขนาดปิดแอร์นะคะ เปิดแอร์ค่ะ เสียงเครื่องยนต์ขนาดคอมทำงานนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 293879 นะคะ หรือ 293,879 กิโลเมตรนะคะ ตัวช่องลม ฝั่งคนขับนะคะ หรือว่าตัวตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ เสียนะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะ ก็ขยับได้แค่3ใบนะคะ 2ใบตรงนี้ขยับไม่ได้นะคะ รถ Mitsubishi อัลติม่า นะคะ ตอนนี้ช่างก็จัดการถอดแผงแอร์นะคะ แผงแอร์ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็ถอดออกไปเรียบร้อย ตัวคอมแอร์นะคะ ที่อยู่ด้านในนะคะ ก็จัดการถอดออกไปเรียบร้อยนะคะ คอมแอร์ที่อยู่ตรงนี้ก็ถอดออกไปเรียบร้อยนะคะ ตัวแอร์ก็ถอดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอะไหล่ที่ถอดออกมากันค่ะ นี่ก็จะเป็นอะไหล่ที่ถอดออกมานะคะ ก็จะมีคอมแอร์นะคะ ที่มีเสียงดังนะคะ แล้วก็ตัวคอมแอร์จะมีคราบน้ำมันนะคะ แผงแอร์ก็มีคราบรั่วซึมนะคะ คันนี้นะคะก็เพิ่งซ่อมมานะคะ ตัว dryer ยังใหม่อยู่นะคะ แล้วก็จะมีจุดรั่วตามข้อต่อต่างๆนะคะ หัวจับนะคะก็จะมี R134A นะคะ แล้วก็จะมี R12 นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของตู้แอร์นะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการออกแบบติดตั้งระบบใหม่นะคะ ก็จะต้องมีเปลี่ยนคอมแอร์นะคะ แผงแอร์เลยนะคะ หลักๆ แล้วก็ทำระบบใหม่นะคะ ให้เป็น R134A นะคะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถ Mitsu อัลติม่านะคะ ตัวคอมตัวนี้นะคะ เราก็จัดการเช็คซีลคอมภายในนะคะ ลูกยาง O-ring ต่างๆ ให้เรียบร้อยนะคะ ก็ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์นะคะแล้วค่ะคอมแอร์ของรถมิตซูนะคะ ก็จัดการทำใหม่ให้เรียบร้อยนะ ในส่วนของชุดคลัตช์เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงคอมนะคะ แล้วก็ในส่วนของขาคอมก็จะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ คอมแอร์ของรถมิตซูอัลติม่านะคะ ตัวคอมตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นคอมเดนโซนะคะ 10PA นะคะ 17C นะคะ ตัวคอมตัวนี้นะคะ ก็จัดการเปลี่ยนลูกยาง O-ring ใหม่ให้นะคะ ลูกยาง O-ring ที่อยู่ภายในคอมนะคะ เช็คตัวซีลคอมให้เรียบร้อยนะคะ จัดการ QC เช็ครั่วไม่รั่วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตู้แอร์ใหม่ของรถมิตซูนะคะ แล้วก็พร้อมกับตัว expansion valve นะคะ ตัวนี้ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ ตู้แอร์ใหม่ของรถมิตซูนะคะ ตัวตู้แอร์ใหม่เราก็ต้อง QC กันก่อนที่จะประกอบลงรถนะคะ ตู้แอร์ก็ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ ตู้แอร์ใหม่ของรถมิตซูนะคะ จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนฟองน้ำใหม่ให้นะคะ ในส่วนของตัวเปลือกตู้แอร์เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตัว expansion valve นะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ ตอนนี้แผงแอร์ใหม่นะคะ ช่างก็จัดการประกอบเรียบร้อยนะคะ
มิตซูอัลติม่านะคะ แผงแอร์ใหม่ที่เราจัดลงให้นะคะ ก็จะหนาเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผงแอร์เก่าของลูกค้านะคะ จะมีความบางนะคะ ตัวแผงแอร์ใหม่ที่เราจัดลงให้นะคะ ก็จะเป็นลามิเนตเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ตัวแผงแอร์เก่านะคะ ก็จะเป็นลามิเนตนะคะ แต่เป็นแบบบางนะคะ ตัวคอมแอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่นะคะ ที่เราจัดลงให้นะคะ ตัวคอมแอร์ก็ตรงตามสเปคนะคะ คือ 10PA 17C นะคะ ตัวตู้แอร์ภายในรถนะคะ หรือว่าคอยเย็นนะคะ เราก็จัดการประกอบไปให้เรียบร้อยนะคะ ตู้แอร์ใหม่ที่ใส่ให้นะคะ ก็ตรงตามสเปคของ รุ่นนี้นะคะ สรุปงานวันนี้นะคะ ช่างก็จัดการขึ้นแผงนะคะ ด้านหน้า แล้วก็ประกอบคอมลงรถนะคะ ภายในรถก็ประกอบตู้แอร์เรียบร้อยนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวช่างจะลุยงานนะคะ จัดการเดินสายน้ำยาแอร์ให้ต่อนะคะ
ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถมิตซูอัลติม่านะคะ นี่ก็จะเป็นชุดสายน้ำยาแอร์ใหม่นะคะ สายน้ำยาแอร์นะคะ ก็เลือกใช้บิสโตนนะคะ ทำหัวจับด้าน low แล้วก็ด้าน high ให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถนะคะ สายน้ำยาแอร์เก่าของรถมิตซูนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวสายน้ำยาแอร์เก่านะคะ ที่รั่วตามข้อต่อนะคะ ตอนแรกนะคะ ตัวสายพานนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะเปลี่ยนแค่สายเดียวก็คือ สายพานแอร์นะคะ แต่ว่าพอคิดไปแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนให้ครบเลยนะคะ ก็จะมีสายพานแอร์ไดชาร์จ power นะคะ นี่ก็จะเป็นสายพานใหม่นะคะ ที่เราจะเปลี่ยนให้นะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบสายพานใหม่ให้นะคะ